อีคอมเมิร์ซจีน เศรษฐกิจจีน ตอนนี้เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากค่ะ หลังจากที่ Temu แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของจีนรุกตลาดไทยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยได้ยินอาลีบาบา เราเคยได้ยินแจ็คหม่านะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซซึ่งรวยที่สุดในประเทศจีน แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นคอลินหวงเจ้าของ Temu นั่นเองค่ะ ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวค่ะว่าต่างชาติได้ถอนเงินลงทุนออกจากเศรษฐกิจจีน มูลค่าถึง 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เกิดอะไรขึ้นกันแน่คะวันนี้เรามีคำตอบค่ะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะ เรามาดูกันก่อนว่าการมาของ Temu เนี่ยสร้างอะไรบ้าง 1. สร้างโอกาส คนไทยนะคะสามารถเลือกซื้อของได้ในราคาที่ถูกลง แล้วก็มีดีไซน์ที่สวยงามล้ำสมัยเป็นคุณผู้ชมซื้อไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันการมาของ Temu ก็สร้างความกังวลต่อผู้ประกอบการไทยนะคะว่าจะสามารถแข่งขันกับสินค้าของจีนได้หรือไม่ และเราต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ไทยพร้อมจะท้าชนหรือยัง วันนี้เราไปพูดคุยกับดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสารค่ะ
ต้องทำยังไงคะอาจารย์ถึงเราจะสู้กับตลาดจีนได้สินค้าของไทยอาจจะสู้ได้แบบสูสีกันนะคะอาจารย์
หัวใจสำคัญของเราคือการพัฒนาเอาหลักการนะทางด้านวิชาการเนี่ยคือต้องพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน
ค่ะ
ของสินค้าและบริการของเรา
อืม
ให้มันทัดเทียมหรือดีกว่าคนอื่น คืออย่างเมื่อกี้เราบอกว่าจีนทั้งถูกทั้งดีเฮ้ยทำยังไง เราถูกลงได้ไหมเฮ้ยเราถูกลงไม่ได้เราก็ต้องดีขึ้นดีนี่มันอาจจะหลายรูปแบบคุณภาพสินค้าดี branding นะต้องโดดเด่น นะบริการหลังการขายต้องดี
ตอนนี้เจ้าของ Temu กลายเป็นมหาเศรษฐีที่รวยเป็นอันดับหนึ่งของจีนแซงหน้าอาลีบาบาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์อะไรเป็นปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ของ Temu คะที่เขาสามารถผลักตัวเองขึ้นมาได้เป็นอันดับหนึ่งเลย
ผมว่าการทุ่มเททำงานหนัก นะเป็นพื้นฐานสำคัญ นะครับอันที่สองที่เราคุยกันไปในรายการเมื่อสักครู่นี้นวัตกรรม นะนวัตกรรมคือบ้านเราเรามานึกถึงบ้านเรานะ บ้านเราเนี่ยเราบอกว่ามีผู้ประกอบการรายใหญ่ๆแล้วเราก็บอกว่าเขาผูกขาดนู่นนี่
อืม
ถ้าสมมุติว่า นะอาลีบาบามาอยู่ในประเทศไทย ผมเชื่อว่าจะหาคนขึ้นไปแข่งกับอาลีบาบายาก
อืม
เพราะเราไม่ค่อยสู้เราไม่ค่อยแข่งขัน แต่ในเมืองจีนเนี่ยโคลินหวงเนี่ยเขาสร้างพินตัวตัวก่อน เขาหาช่องว่างทางธุรกิจ ว่าโอ้ ทีมอก็ดีเถาเป่าก็ดีอะไรก็ดีที่อาลีบาบาหรือ JD แพลตฟอร์มอื่นๆที่มีอยู่เนี่ย นะครับมันตอบโจทย์ด้านหนึ่งแต่มันมีบางส่วน ที่มันไม่ตอบโจทย์เฮ้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีไว้มันเจอโควิดไว้นู่นนี่ มันทำ group buying มันทำซื้อของโดยแข่งราคา มันไปโกยผู้ผลิตเข้ามาอยู่เป็นเครือข่าย แล้วให้บริการแบบคือคอนเซ็ปต์ของการวางเขาเนี่ยนะเรื่อง innovation เขาก็สนใจนะอย่าไปคิดว่าแพลตฟอร์มเขาไม่สนใจเรื่องแบบนี้นะ เขาก็สนใจนะว่าสินค้าเหล่านี้ควรมีนวัตกรรมมีไม่รู้มินนี่กับ ได้เข้าไปดูในแพลตฟอร์มเขาไหม คือสินค้าเราไม่ได้ตั้งใจซื้ออะไรหรอกเราเข้าไปคลิกดู นะราคาต่ำแน่นอน นะครับเฮ้ยแต่สินค้ามันมีดีไซน์นะมันตอบโจทย์เรานะ
โดนตกกดซื้อเลยค่ะอาจารย์
หลายคนเอาใส่ตะกร้าไว้ พอใส่ตะกร้ามันเกิดอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
สักพักหนึ่งมันเห็นเราไม่ตัดสินใจซื้อทันทีหนึ่ง AI มันเตือน โอ้ถ้าคุณซื้อสินค้านั้นสินค้านี้ภายในวันนี้ มันมีส่วนลดเพิ่มหรือมีของแถมเพิ่ม เราไม่ได้แข่งกับคนนะแพลตฟอร์มเราเนี่ยมันแข่งกับ AI แล้วตอนนี้ มันกลายเป็นว่าผู้ประกอบการเราต้องแข่งกับแพลตฟอร์มของเขาที่มี AI ช่วยกำกับ
แล้วเหตุใดต่างชาติถึงถอนเงินลงทุนจากจีนด้านผู้เชี่ยวชาญระบุไว้อย่างนี้ค่ะว่าขาดความเชื่อมั่นค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจจีนในไตรมาสที่ 2 ยังคงชะลอตัวบวกกับปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์รวมถึงสงครามการค้าค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องสำคัญคือเรื่องของความเชื่อมั่นนะต่อทิศทางการเติบโตของเศรษฐกิจจีน นะครับยิ่งพอตัวเลขในไตรมาสที่2ของจีนที่ออกมาต่ำกว่าความคาดหมายเนี่ย ก็ทำให้ นักลงทุนบางส่วนเนี่ย มีความรู้สึกว่าการลงทุนในเมืองจีนเนี่ยมันไม่ได้ ให้ผลตอบแทนที่ดี นะเหมือนในยุคก่อนหน้านั้นนะซึ่งพอมันโดนก่อนโควิดเนี่ยทุกอย่างมันก็ยังดูดีอยู่พอเจอโควิดนะมันเจอล็อกดาวน์มันมีหลายส่วนที่มัน เกิดภาพของการชะลอตัวแล้วก็ทำให้โดยเฉพาะยิ่ง จะเรียกว่าชาวต่างชาติที่เข้าไปทำงานนะไปบริหารธุรกิจของตัวเองในเมืองจีน ดูจะกังวลใจแล้วก็รู้สึกว่ามันขาดอิสรภาพขาดอะไรต่างๆหลายอย่าง นะครับพอมาผสมลงกับช่วงนี้จริงๆแล้วผมคิดว่าอาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นเข้ามาผสมโรงสัญญาณจากสหรัฐและชาติพันธมิตรในเรื่องของการจะทำ สงครามการค้าหรือว่าพวก tech war พวกอะไรต่างๆก็ดูจะรุนแรงอยู่ต่อไปไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหนหรือผู้นำไหนขึ้นมาครับเป็นการบ้านข้อใหญ่ ที่จีนอย่างที่ผมเกริ่นไปในห่วงแรกเนี่ยว่าจะต้องคิดทำยังไงที่จะสร้างความมั่นใจให้กับภาคเอกชนและภาคประชาชนให้เกิดขึ้น นะทำไงคนจีนจะเปลี่ยนจาก saving ซึ่ง อดออมในอัตราที่สูงขึ้นเนี่ยมากลายเป็น spending คือมาจับจ่ายใช้สอยอีกครั้งหนึ่ง นะอันนี้ก็ไปเชื่อมโยงกับส่วนที่2ก็คือภาคการบริโภคของจีนเนี่ย ก็พลอยชะลอตัวไปด้วย นะคนจีนจริงๆแล้วส่งสัญญาณตั้งแต่ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยคนจีนดูจะไม่ค่อยมั่นใจ นะครับในทิศทางก็จะไม่ค่อยกล้าจับจ่ายใช้สอยจีนถึงพยายาม เริ่มพลิกเกม นะตั้งแต่ต้นปีเลยถ้าเราจำได้เนี่ยเราเห็นความพยายามที่เขาทำเรื่องอย่างเช่นวีซ่าฟรี ใช่ไหมดึงเอานักท่องเที่ยวจาก ชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเขานะเพิ่มมากขึ้นแจกคูปองนะให้จับจ่ายใช้สอย นะครับ ในประเทศเขามากขึ้น